สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม <coughs> มื้อนี้ก็มาขอแสดงความดีใจกับพ่อหมอนะครับหมอดูตาทิพย์เข้าตรงๆสองตัวบนครับพี่ครับผม พอเราส่วนหลายเลขของของพ่อนี่สิเน้นแต่สองตัวนะครับเนาะ อ่าสามตัวนี่เกือบแตกคนนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม ว่ามันธรรมดาเกือบแตกสามตัวครับ อ่า คอมเมนต์ของเพิ่น จับ ใส่หนึ่งมาใส่หนึ่งแตกสามตัวครับพี่ครับพลาดหนึ่งแต้มครับพี่ครับผม อ่า พ่อหมอนะครับเนาะฝันแม่นบ่แม่นแม่นแต่ตะดูหมออย่างเดียว ครับบอกเลขกับแม่นเขาแทบทุกงวดนะครับเนาะอ่ากะที่มีรุดแน่กะที่ว่าเขาทุกงวดกับบ่ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่ามันกับมีเขามีรุดเป็นของธรรมดามันเป็นของโบเฮาบ่เห็นอันนี้คือความฝันเป็นเลขฝันล้วนๆเนาะครับของคุณพ่อนะครับเนาะ อ้าว นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม <coughs> แปดสี่ศูนย์นะครับเนาะ เน้น ตัวเน้นเพิ่นครับแปดศูนย์กับแปดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม กะ สามตัวแปดสี่ศูนย์ก็มีตัวเดียวก็ได้เน้นตัวเดียวแล้วครับเนาะเกือบแตกสามตัวครับ ของพ่อหมอนี่เห็นว่าสีมางวดละคลิปสองคลิปเพิ่นเลยครับสิบ่มาหลาย นะครับว่าสิบ่เข้ามาหลายเพราะว่าคุณพ่อคุณพ่อเพิ่นดูหมอ ก็สิบ่รบกวนเวลาเพิ่นหลายนะครับพี่ครับสิมางวดละเทื่อบางทีก็มาสองเทื่อสั่นแต่ว่าของเขาทุกงวดครับพี่ครับผม ของพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับเนาะส่วนมื้อนี้พ่อหมอสิมีแนวทางอหย่างบ่ก็สิเข้าไปหาพ่อหมอแล้วก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อว่าเพิ่นมีแนวทางอหย่างฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนละไปเพิ่นฝันละไปนะครับเนาะเพิ่งเลขออกใหม่ๆก็คือสิบ่ทันได้ฝันดอกแต่ว่าก็มาขอแสดงความดีใจกับคุณพ่อนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี ครับไปหาคุณพ่อพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับไปหาพ่อหมอกันเฮามื้อนี้นะครับเนาะ
มามาก่อน
อ่าเพราะว่าพ่อหมอเพิ่นเลขเพิ่นเข้าคักเข้าแน่ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
อย่าเปลี่ยนมาอย่าเปลี่ยนมาอีกคลิปหน้ามารับอับปาก
อืม
มันจะเขาดีแล้วก่อนเนาะ
อืม
เนี่ย
โอ้
ปลาปลากับแปดเนาะน้ำแบบนึงเนาะได้ยินเสียงบอกฟังฟังก็โลเนาะ
ครับผม อืม โอ้ เอา มาหอดมาถึงพอดีมื้อนี้มาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม
ครับสวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง
เขาเต็มๆเลย
เอฟซี
อืม
เป็นทางการครับพี่น้องครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับพ่อครับผมครับผม
สวัสดีครับ
อืม โอ้มาแตกคักเถอะละพ่อตรงๆเลยเนาะ
แม่น
อืม คันมัน เอาหนึ่งใส่นี่แตกหอดสามเนาะพ่อ
แปดสี่แปดหนึ่ง
เออ แปดสี่ศูนย์
แล้วก็แปดศูนย์
เออ ตัวสามตัวนี่นะเป็นยังคือเอาศูนย์ใส่วันนี้
อ่าบ่ซ้ำมานี่ ฝันว่าเขาเอากล้วยมาให้สามเครือเก้า กล้วยสุก
เมื่อไรพ่อ
อ่า
เพิ่นนี่มาอยู่
โอ
ก็ไปตีใส่เก้าสี่เก้าสามไปซะตัว
้
เออ
โอ้คงสุดท้าย
เออ
แต่ว่ามันเขาตั้งแต่งวดแรกคุณอ่ะ
เหมือนเป็นข่าวชุดแรก แม่
เออ
ต้องงวดคุณอ่ะเลขเขาแล้ว
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างกันแล้ว
อืมครับผมอืม
เอากล้วยมาให้แล้วกินอิ่มเลยกินน่ะเละเข่าอะไรตัวน่ะ
นี่เนี่ยเขาเอามาให้แต่มันพระได้ตีบางอย่างนี่
อ๋อ
ไปซื้อแปดหนึ่งเก้าศูนย์ในคุณแนวสูว่าสมัติ
ปัดเจ้าพี่น้องเงินมาให้นับได้พี่น้องเนี่ยนะเนี่ยว่า
เอ้า ไม่ยังพ่อนี่
เงินหมันเลย
ได้ทีนี่
ได้ทั่วจังซั่น
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ห้วย คันเก้าศูนย์อยู่บนมันก็สิบ่ถือหลายอยู่
โอ้
เก้าศูนย์มันออกอยู่ล่างซะ
เออ
ลอตเตอรี่ซื้ออยู่น่ะ
ครับผม ก็เลย
แปดหนึ่งมันบ่มี
โอ้มันไปออกบนมาเนี่ย
เออ
โอ้
มันใช่ไม่นับได้เงินน่ะ
บ่ทันได้นับเลยรับมามันหมัด
แม่น
เข้ามาให้วังหันวัง
โอ้ โอ้ยขอบอ่อนซ้อนน้ำคุณพ่อครับ
คนสิมัน
เอฟ ซี ครับนี่แหละสีโศกสีมัน ของคุณพ่อเป็นเองเข้ามาแต่ตอกงวดที่แรกคุณ
แม่นคาดว่าสิเข้าอีกอยู่
บอกเขาไปซื้อตัวใดหรอ
อืม
ฮะ
บอกเขาไปซื้อตัวใดแปดหนึ่งเก้าศูนย์นี่กูได้จี
เออ แม่น
ลอตเตอรี่มานี่ยุ่มหมด อืมโอ้
โอ้เดี๋ยวทั้งล่างทั้งบนเลยพี่น้องเราธรรมดาเลยพี่น้อง
เออ ครับ
โอ้ยคันออกอยู่ล่างแปดหนึ่งมันสิม่วนอยู่
เออแห้งขี้เล็กจังมันบ่พ่อ
นั่นจะจังเนาะ
แม่น
อืม
เสียไปออกบนซะ
อืม
ถ้ามัน เอาหนึ่งใส่ให้ได้สามตัว
เออ
สี่แปดหนึ่งเลยเนาะ
เออบัตรแปดบัตรแปดหนึ่งบัตรลงกูบัตรสี่บัตรคือบ่มีหนึ่งบ่นี่เนาะ
อันนี้เอาศูนย์
แปดสี่แปดหนึ่งมันก็ซื้อไว้เบิดล่ะ
ฮะ แม่ เพียงแต่ว่าเขาไปเอาศูนย์ใส่ไปน้องเลยเดี๋ยวเสียดาย
อืม
แม่น
สามตัวแตกเลย ของเนี่ยสร้างเป็นไหนมากก็คือแปดสี่แปดศูนย์แปด
เก็บ
อืม
หนึ่ง
เอาปลาเก็บเอาเราได้แต่ตัวใหญ่ๆปลาน้อยอยู่อยู่ยัก
ครับ ปลาน้อยเพิ่นบ่
จังไหนจังไปเป่งนะอย่าเป่งมามาลงมาให้ก็บ่ฟัง้
โอ น้ำมันไหล
โอนขึ้น
เออ
น้ำไหลมาทับปลาแต่ว่าได้ละตัวใหญ่ว่าสั่น
เออ ครับ
อืม
ว่า สากะชีเนาะ
เออ
น้ำมันก็สิเป็นหนึ่งตัวละแปดสี่แปดหนึ่งมันออกสี่แปดหนึ่งหมด
เออ ออกสามตัวเลย
โอ้ตาย
ขั้นบ่ขั้นบ่ศูนย์นี่ เอาตาน้ำลงมาใส่นี่มันได้แปดสี่หนึ่งเลยมาพ่อ
แม่น
สามตัวแตกพี่น้องสามตัวแตกเลยแหละ
เออ เออ อันนี้ก็เลยได้สองตัว แต่โอ้ยเกือบสามตัวเต็ม
สามตัวเลย เนี่ยถ้าเขาเป็นบ่มันธรรมดาเลยพี่น้อง
เออ เออ ครับ
แปดสี่หนึ่ง
ฝันตองวดยังพ่อ
ยัง คักๆก่อน
<laughs> เอาคักๆก่อนเลยวะโอ้
เอาไงวะ
มันว่ากับฝันนี่แหละบ่แต่บ่คักบ่ล่างมันเป็นล่าง
เอาเอาเอาเว้าเว้าฟังแหน่พ่อฝันจังได
อ่ะ
พ่อฟันยังไงมาขึ้น
ฝันว่าผู้หญิงมาหาอยู่
ฮะ
ก็คาดว่าคือสิได้
อื
โอ
ม
้
แต่มาเฮ็ดอีแกงอีหยังบ่วืดวาดวืดวาดใส่หน้า
เออ
แกงทั้งแกงคือท่งเนี่ย
เออ
อืม
แกงบ่แกงยางพันน่ะ
โอ้สะบัดไปสะบัดมา
แม่น
อืม
เสด็จผมเมียขึ้นตีสองบ่รับเลย
โอ้
เอา แม่นหยังเรามาเฮ็ดจังซี่
ไม่ยิ่งตีช่วงใส่ดิ
ถือท่ง
อืม
อ๋อ
มาแจ้ง แต่กัน ตามลักษณะฝันนั่นน่ะ
ครับ
มีโชคอยู่หรอก
โอ้คันลักษณะนี้
อืม
แม่น
สิได้อยู่ว่าเถาะ
เออคันบ่ฝันเห็น เจ้าที่มาหานี่บ่ได้ดอก
เอ้า จั่งใดพ่อก็ว่าจั่งซั้น
เอาเจ้าที่แล้วว่า
โอ้ผู้หญิงเป็นเจ้าที่ติ
แม่นต้นไม้ต้นไม้
อืม
ต้นหน้าบ้านเนี่ย
แม่น
แล้วเชื่อเป็นห้องมาใส่เลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ส่วนนั้นกับผู้หญิงผู้นี้บ่มาที่บ้าน
แม่น
อืม
แต่ว่าถือธงมาบ่คัก
จะบางวันนี้ถือท่องมาก
แม่นมาแจง
อืม
อึดวัดอึดวัดส่งบ่พอใจมันคือจังเฮ็ดประสดเฮานี่
ครับครับ
เออ
โอ้ ผมอยากขึ้นสิเลี้ยงอยู่ดอก
อืม
เออ
เลยว่าสิเลี้ยง
โอ้สิเลี้ยงอยู่ดอกที่พ่อว่า
เออ ให้กิน
<laughs> ได้แล้วก็สิเลี้ยงอยู่ดอกที่
โอ้แสดงว่าเพิ่นนั่น อยากได้นำเฮา
สิแม่นสัตว์ตัว
<laughs>
ก็เลี้ยงสารดีละเอออยากก็มากินอยู่ศาลผิดตัว
เออ อ๋อเฮาสิ
อยากก็มากินน้ำกันอยู่พี่ละ
ตั้งอยู่พี่อืม
อืม
เอิ้นมากินนำกันนี่เลยว่าติ อืมอันต้นไม้ใหญ่ๆต้นนี้บ่พ่อ
เนี่ย
อ๋อเขาสิ
สองคนสามคนเราได้เห็น
ว่า
อืม
เอาคนก็มาเห็นติ
กลางเว้นนี่แล้ว
นี่ เห็นแสกๆเลย
เออหนองคาย ขี่รถเก๋งมา
อืม
ขั้นบักงาม
ครับ
เบิ่งดวงแล้วก็คนมันหลายคือมื้อนี้ล่ะ
เออ
ครับ
แรงย่างได้ สิกลับบ้านดูแล้ว
อืม
ย่างไปว่าต้นไม้รถกะอยู่บังต้นไม้พอดี
เออ
ฟังทั้งนั้น
อืม
ย่างกลับขึ้นมา พ่อ ถามแน่ว่าสั่นโทษเด้อเพิ่นว่าคนมีคนดูดวงอยู่
เออ เออ
ให้ถามเพิ่นแน่ว่าสั่นก็เลยว่าสิถามในดวงเอาไปตรงนะ
เออ
ครับ
บ่ อันผู้ใดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใส่ อ่านุ่งผ้าจงกระเบนใส่ผ้าใบพาดเวียงผู้ยิ่ง
เออ
หัวยิ้มใส่สามย่อยย่อยโอ้ยเจ้าที่หรอก
ไอ้
เออ
บ่เป็นหยังเพิ่นบ่เป็นหยังดอก
เหี้ย
เออ
เพิ่นนำคุ้มครองโตติย่างไปกราบต้นไม้วับปั๊บไปเลย
โอ้
กังเว้นแด่ๆแด่เนี่ยนี่
โอ
อื้ม มันไม่ได้แท้เลยป่ะ
เออ
โอ
เจอจังๆเลยดิ
้
แม่
โอ้ ไล่เรื่องไล่เรื่องไปเลยดิ
แม่ อ่า
ฟ้าวไปเลยว่าเถาะ
เออไว้ไว้นี่ก็เป็นหลาน
เออ
มาจากหนองบัวลำพู
อืม
มานอนทรงลาหู
อืม
ทรงลาหูบ่ที่ปู ผู้ยิ่งใส่ผ้านุ่งจงกระเบน
เออ
เขานอนเนาะเขามาแล้วเขาแจ้งเขาจังสีเมียนะ
เออ เออ
ครับ
นุ่งจงกระเบนขี่รถมอเตอร์ไซค์ปืดปืดปืดมาจอดที่จึ๊บว่าซั่น
เออ
นุ่งผ้าจงกระเบน มึงสิให้หรือมึงบ่ให้เงินว่าซั่น
เออ
ไม่ เงินเอียงเนาะบาดนี้ว่าซั่น
เออ
สิให้มึงก็ให้เด้อว่าซั่นเหลือบงรถละสองอย่างละสองอย่าง
วันนั้น
สองหกเก้าสอง
อืม
มันนั่งกันนำแต่เก้าสองมันออกสองหก
อืมหมดก่อน
ว่าน่ะ
ครับ
อ๋อ
หมดก่อนนั่นพ่อ
เออโอ้ยปู่ขอโทษเด้อว่าซั่น มันหยังหั่นนี่ อันหลานดูดวงบ่ได้ให้เงินค่าค่ายปู่
อ๋อ
สิมาถามตี้ว่าซั่น
อืม
ศูนย์ให้วืดวืดว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยเอาเงินค่าดูดวงมาให้
ลืมซะบ่
อืม
แม่น
น่าเจอดีอีกแล้วพี่น้องเอฟซี
เออ
สองหกเก้าสองนั่งไปเอาแต่เก้าสอง
เออ
ช่องเราคนบอก
เอาหัวบ่เอาหัวลงอีก
บ่สองหกที่ทั้งหน้ามันออกทั้งหน้า
เออบ่เอาหัวลงแล้วสองหกเนาะ
อืม
แม่น
สองเก้าแต่เก้าสองบ่เอาเก้าเก้าสองหก
วันนี้เพิ่นมาตีธงเลยพ่อ
ฮะ
เพิ่นมาตีธงดิ
แม่นถือธงยางปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ธงสี่เหลี่ยมหรือธงสามเหลี่ยมพ่อ
ธงคือจังธงวัดเนี่ยธงสีเหลืองๆ
ธงสีเหลือง
อืม
คือว่าท่าน ก็มาคือเจอ เพิ่นมาติดอัดป้ายอยู่หั่นว่าท่านเอาธงไปขึ้นเพิ่นวัด
โอ้
บอกอย่างนั้นบ่แม่นดอก
มันไม่เล็กหรอก เนาะ
บ่แม่นบ่แม่นกับธงดอกก็ต้องสิแม่น สิมาท่วงอยากกินตี
อื
อ๋อต้องแนวมีแนวใดแนวหนึ่งเหรอวะ
ม
เออ
ติ
งวดก่อนได้ก็บ่ทันเลี้ยง
ครับ
อืม
งวดนี้ก็สิให้กินอยู่ดอกว่าซั่นดอก
อืม วันนี้จองวัดพ่อได้ตัวไหนจองวัดไปก่อน
อืม
บ้านคัก
อ๋อบัตรคักพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
กะทิผู้หญิงถือธงนี่แหละวะติ
แม่น
เอา เอฟซีตีเอาเด้อครับผม
ก็สิมัน
ถ้าเตียวก็จะเป็นสี่สี่หนึ่งบ่
อืม
สี่สาม
สี่สาม
สตีส่งมีสามสีเท่านั้นครับว่าคุณถุงส่งชาติ
ครับ
เออ
หรือธงหยังก็สร้าง
เออ
อืม
แต่เป็นธงสี่เหลี่ยมมันเป็นธงสามเหลี่ยม
ครับ
ก็สิตีใส่สี่
สี่สาม
ผู้หญิงก็สิสามบ่สามก็สี่
อืม
โอ้เห็นว่า
ก็สิตีใส่เลขแต่มันบ่ทันชัด
โอ้เห็นว่าเบื้องต้นเอาไว้ก่อนคือ ซี ซี กับ ซี สาม
แม่น
อืมเอา
อืมอ๋อพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านชัดเจนครับพี่น้องได้ตรงวัดแล้ว
เบื้องต้น ครับผม เออแต่ว่าเฮาก็ต้องมาย้ำอีกทีนึง
ย้ำอีกทีนึงคือเราครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พ่อคนไหนพี่น้อง เอฟ ซี ลองไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองไทยมันแมนเนาะพ่อเนาะ
อืม ก็เพิ่งฟันก็เพิ่งเลขออกเนาะ
เพราะเรียกว่าเมื่อวานนี่
เลขออกเมื่อวานเนี่ย ก็มาตามคุณพ่อรวดนะครับพี่ครับผมพ่อก็เลยฝัน
มากับมาเร็วโหดเราอะ
<laughs> มาเร็วแล้วค่อย
แสดงความดีใจ
อืมเนี่ยก็
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ตองวัดแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
ขอให้ขอมาก็จัดให้พอแล้วอะ
อืม สองตัว ฝันมื้อคืนนี่ว่าติพ่อ
แม่น ลุกขึ้นมาแล้วก็มาไต่ธูปไต่เทียนเพิ่นแล้วก็มาไหว้พระ ก็จังว่าสิให้เพิ่นจะมื้อแลงจะสิสั่งหัวหมู
โอ้
สั่งหัวหมูหัวไก่
ตั้งหมูมาหาให้เพิ่น
ผลไม้ วันพุธมื้ออื่นก็สิเลี้ยงจ้ะ
อืมโอ้มื้ออื่นวันพุธเนาะ พอดีได้มื้อเลี้ยงพอดี อ่าครับ เอฟ ซี ครับเบื้องต้นพ่อก็ว่าบ่ทันได้ชัดเจนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่าอืม เห็นตามาถือธงแกงธงวืดวาดวืดวาดอยู่ว่าซั่น
คือเครียดว่าจัก
อืม
ครับ
นั่งป้านี่ว่ายุ่งหลายเว้ย
อืม
โอ้พ่อเอ้า พ่อบ่ทันได้ม้างตัวนี่
เฮ้ยบางทีมันลุกตึงอยู่เนาะ
ทำความสะอาดซื่อๆ <laughs> งูเขามาดูให้ว่าติ
เออ
อืม เขามาดูหลายแขกกระตื้นบ่ปูคนพ่อ
หลาย
อืม
สิบ่ตื่นจังได๋
ว่าแต่แขกกับคนนั่งนี่ก็ตื่นนะครับพี่ครับผม
เอ้า โอ้ ของปลอมคือของจริงว่าซั่นคดก็มองอยู่
เออ เออ
ไว้มันบ่ปลอมแล้ว
เออของแท้แล้วว่าติ
แม่น
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ชุดต่องวดมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพ่อเพิ่นให้มาต่องวดคือ สี่ สี่ และ สี่ สาม
อ่าหาซื้อไว้
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ลอตเตอรี่ออกมากก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง
คันเอาใส่กันก็
ทางช่องเป็นเพียง
สามสี่สี่
สามสี่สี่ป่ะพ่อ
สามสี่สี่เลย
เออสามสี่สี่แล้วก็
โอ้สามตัวสามสี่สี่เลยครับพี่ผมอืม
แล้วก็สี่ สี่สาม
อืมมันมันค่อยสี่งามมันบ่พ่อ
แม่น
สามตัวสามสี่สี่ป่ะพ่อ
แม่นคิดว่าเลขคือสิเป่า
เอองวดนี้วะติ
แม่น
เอา
จับใส่กันกับไปสามสี่สี่พอแล้วว่าพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี เอา
พ่อรุดออกมาได้เด้อครับเอฟ
ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อครับ
ซี ครับผม สามสี่สี่เดี๋ยวเขียนให้กับ เอฟ ซี ก่อน อธิบายอยู่ไสคือได้ยินแต่คำว่าอธิบายอีกนะ
สิบ่ได้หลายอยู่โทรมาหลายอยู่
โอ้ คือสิได้หลายดอกพ่อเพราะว่า เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหาพ่อหลายอยู่ว่าติ
แม่น
โอ้ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมสวัสดีครับพ่อครับผม
อ่าหวัดดี
ครับผม